FM 105 Smile Thailand
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ประจำวันศุกร์ที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2566 รายการนี้เป็นความร่วมมือของวิทยุ FM 105 Smile Thailand กับสภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย ช่วงแรกจับกระแสสื่อวันนี้มีหลายเรื่องหลายข่าวกันเลยทีเดียวนะครับที่เตรียมไว้นำเสนอกับแฟนๆรายการของเราถ้าจะเริ่มกันที่ข่าวแรกที่สื่อเขานำเสนอกันแทบจะทุกสื่อเลยแล้วก็ทุกแพลตฟอร์มของการสื่อสารเลยนั่นก็คือเจ้าซีเซียม 137 เจ้าซีเซียม 137 ที่หายไปจากโรงไฟฟ้าแห่งหนึ่งที่จังหวัดปราจีนบุรีในอำเภอศรีมหาโพธิ์เนี่ยนะครับตอนนี้ก็ยังมีการติดตามและตามหากันพร้อมทั้งเพิ่มเงินรางวัลในการที่มีผู้แจ้งเบาะแสและสามารถติดตามเจ้าซีเซียม 37 นี้กลับมาได้เนี่ยจากเมื่อวานนี้ 50,000 วันนี้ขึ้นเป็น 100,000 แล้วครับท่านผู้ฟังครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเจ้าซีเซียม 137 นี่มันมีความสำคัญอะไรอย่างไรจึงต้องมีการ ลงไปค้นหากันอย่างใกล้ชิดมีเจ้าหน้าที่นะครับ มีเจ้าหน้าที่พลังงานปรมาณูเพื่อสันติระดับเลขาธิการลงไปด้วยเลยคือเจ้าวัตถุซีเซียม 137 เนี่ยมันเป็น สารกัมมันตภาพรังสี นะครับเป็นวัตถุที่บรรจุสารกัมมันตภาพรังสีแต่ไม่ได้เข้มข้นแบบกัมมันตภาพรังสี 100% นะครับแต่มันก็มี ปริมาณที่เจือจางลงมาในความเข้มข้นเนี่ยเจือจางลงมาแต่อันตรายของมัน ท่านผู้ฟังครับก็คือว่าถ้าสัมผัส จะ เป็นอันตรายต่อผิวหนังอย่างรุนแรง นะครับจะเขียวคล้ำแล้วก็เป็นแผลผุพอง แล้วถ้า ไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องอย่างถูกวิธี ก็จะนำไปสู่การเกิดมะเร็งในร่างกาย สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่คาดการณ์กันเลื่อนลอยไม่ใช่เป็นสิ่งที่เอามาพูดถึงโดยความไม่รู้ ท่านผู้ฟังครับก่อนหน้านี้สังคมไทยเคยเกิดปัญหาโคบอลต์ 60 หายไปจากโกดังเก็บ คือพวกสารที่มีสารกัมมันตภาพรังสีพวกวัตถุที่มีสารกัมมันตภาพรังสี บรรจุอยู่เนี่ยเขาจะมีกฎหมายเลยนะครับว่านำเข้ามาเมื่อไหร่อย่างไรไปใช้ในกิจการอะไรและอยู่ที่ไหนแม้ว่ามันจะหมดสภาพ หรือหมดการให้พลังงานแล้วเนี่ยก็จะต้องทำการแจ้งว่าได้ถอดออก จาก เครื่องจักรหรือพื้นที่ แล้วนำไปเก็บไว้ที่ไหนมีมาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างไร มันจะต้องระบุถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเจ้าโคบอลต์ก็หายไปอย่างไร้เลื่อนลอยปรากฏว่ามีคนเอาไปขายเป็นของเก่า นะครับแล้วก็ ที่ไปเจอเนี่ยแล้วที่เกิดเหตุเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อวานนี้นะครับก็ไปจุดที่ร้านรับซื้อของเก่าที่ซอยวัดบางนางเกรง นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการก็ปรากฏว่าร้านขายของเก่าเขาก็ไม่รู้ เขาก็ให้พนักงานของเขามาสกัด นะครับในการที่จะ แยกชิ้นส่วนเอาเหล็กไปขายปรากฏว่า พนักงานก็ใช้ทั้งหินเจียทั้งสกัดเหล็กนะครับต่อกันหมดสุดท้ายนะครับ4คนที่อยู่ใกล้ชิดในบริเวณ ที่ เจ้า วัตถุที่บรรจุสารกัมมันตภาพรังสีในโคบอลต์60เนี่ย กระจายออกมาเนี่ยก็ผลสุดท้ายก็เสียชีวิตนะครับแล้วก็มีผู้ป่วยนะครับตามมาอีกหลายราย นี่ล่าสุดเจ้าซีเซียม137หายไปจากโรงไฟฟ้า นะครับที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ก็ยังไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนตอนนี้เนี่ยเขาก็ไปตระเวนตรวจดูตามร้านรับซื้อของเก่า นะครับ ไม่ก็ปรากฏว่าตรวจไป100 กว่าแห่งแล้วยังไม่เจอรายงานข่าวล่าสุดนะครับ คืออยากจะขออนุญาตให้คำแนะนำกับเจ้าหน้าที่แบบนี้ หรืออาจจะทำแล้วก็ได้ถ้าทำไปแล้วก็ต้องขอโทษนะครับ ก็คือว่าการไปตรวจตามร้านรับซื้อของเก่าถูกแล้ว แต่ให้ถามร้านของเก่าแต่ละร้านด้วยว่า ใคร นะครับที่นิยม เอาในส่วนของของเก่า หรือในส่วนของเศษเหล็ก มาขายกับทางร้านซึ่งผมคิดว่าทางร้านเขาจะมีผู้ขายประจำไง คือที่เขาไปตรวจเนี่ยเป็นสถานที่รับซื้อ ของเก่า แล้วก็ในส่วนของ ร้านรับซื้อของเก่าเนี่ยเขาจะมีลูกค้าประจำในการเอามาขายให้ไง ก็คือมันอย่างนี้ เวลาคนที่เขารับซื้อเขาไปหาเก็บของเก่ามาได้หรือก็รับซื้อของเก่าจากตามบ้านเนี่ยเขาจะไปพักไว้ที่บ้านเขา จนกว่ามันจะรวบรวมได้เต็มคันรถปิกอัพหรือเต็มรถซาเล้งเนี่ยเขาจะเอาไปขายทีหนึ่ง อันนี้ข้อมูลนี่สืบถาม นะครับสืบถาม นะครับมาจากเพื่อนที่เขาประกอบธุรกิจ รับซื้อและขาย เศษวัสดุ แล้วก็ของเก่า เขาก็บอกมันเป็นแบบนี้ถ้าจะตามให้ ไปถึงที่เลยนะครับ ก็ต้องตามไปที่ คนที่ไปตระเวนรับซื้อตามบ้านด้วย นี่ก็คือเรื่องของการติดตามที่จะได้มาตอนนี้ให้สินบนนำจับเป็น 100,000 บาทแล้วนะครับแต่เท่าที่ผมติดตามรายงานข่าวมานะครับติดตามรายงานข่าวมาในช่วง ตลอดสัปดาห์เนี่ย สิ่งหนึ่งที่เป็นคำถามแล้วก็ยังไม่เห็นเพื่อนร่วมวิชาชีพสื่อมวลชนผมเจาะลึกลงไปนั่นก็คือว่า สารซีเซียม137ที่มีองค์ประกอบของกัมมันตภาพรังสีเนี่ย ถูกนำเข้ามาใช้ ประโยชน์อะไรในโรงไฟฟ้า สื่อมวลชนรายงานเรื่องนี้โรงไฟฟ้าแห่งหนึ่งโรงไฟฟ้าแห่งหนึ่งโรงไฟฟ้าแห่งหนึ่ง มันทำให้เรามีข้อสังเกตว่าคุณต้องการปกปิดอะไร แล้ว ไอ้เจ้า วัตถุที่บรรจุซีเซียม137และมีสารประกอบเป็นกัมมันตภาพรังสีเนี่ยกัมมันตรังสีเนี่ย ถูกนำมาใช้ ในส่วนไหนของโรงไฟฟ้า แล้วมีมาตรการในการดูแล เรื่องของความปลอดภัยอย่างไรแล้วมันหายไปได้อย่างไรมันหมดอายุการใช้งานแล้วถอดออกมา เพื่อที่จะรอส่งไปเก็บหรือเปล่า หรือมันถูกถอดขโมยไป ถ้ามันถูกถอดขโมยออกไปทั้งที่มันยังใช้ได้งานอยู่นี่เรื่องใหญ่นะอันนี้ผมพูดขีดเส้นใต้ไปเลยมันเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะว่าในส่วนของสารไอโซโทปเนี่ยมันใช้ ในส่วนของไอโซโทปที่มันเป็นขี้เถ้าของกัมมันตภาพรังสีเนี่ย นะครับมันสามารถใช้เป็นใน เครื่อง ในการเอ็กซเรย์ได้ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็เคยใช้ซีเซียม37ในเครื่องเอ็กซเรย์แต่ปรากฏว่าคุณภาพมันไม่เท่ากับ โคบอลต์60เขาก็เลยเอาเจ้าโคบอลต์60เนี่ยนะครับเข้ามาในการใช้กับเครื่อง ตรวจเอ็กซเรย์แต่เขามีกระบวนการในการจัดการของเขาไม่ให้เป็นอันตรายแต่ถ้าถอดออกมาแล้วหรือ นะครับใช้งานมัน จบไปแล้วเนี่ย เขาจะมีที่เก็บกักนะเขาจะมีที่เก็บกักคือสารพวกนี้มันทำลายไม่ได้หรือปล่อยทิ้งไปตามสภาพก็ไม่ได้มันจะต้องมีการเก็บกักให้มันค่อยๆสลาย ด้วยตัวของมันเอง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับ แล้วก็เราเคยมีประสบการณ์จากโคบอลต์60รั่วไหลมาแล้วเราไม่มีในส่วนของเทคโนโลยีในสมัยก่อนนะแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าตอนนี้เราจะมีเทคโนโลยีหรือเปล่าผมจำได้ตอนนั้นเนี่ยตอนเจ้าที่ปปส.ไปที่โรงงาน นะครับรับซื้อของเก่า นะครับที่ซอยวัดบางนางเกรงเนี่ย เราใช้ไม้ลวกอะนะครับ เป็นไม้ลวกยาวๆไปเขี่ยในกองหา แล้วก็ปรากฏว่านักวิชาการญี่ปุ่นเนี่ย ซึ่งเชี่ยวชาญเรื่องนิวเคลียร์มากกว่าเราเนี่ยเข้ามา ช่วยดำเนินการในเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้ว่าแกพูดแบบประชดหรือแบบชื่นชมกันเนี่ยแกบอกโอ้นี่คือการนวัตกรรมเครื่องมือในการปรับใช้กับสถานการณ์ เพราะเรื่องนี้เรื่องของกัมมันตภาพรังสีมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยตอนนี้นะครับมีรายงานข่าวว่านายช่างทั้งหมด ที่อยู่ในโรงไฟฟ้าแห่งนั้นเนี่ยคือ ผมก็ต้องบอกว่าโรงไฟฟ้าแห่งนั้นแล้วเพราะว่าในรายงานข่าวเนี่ยมันไม่ได้แจ้งเลย นะครับว่าเป็นโรงงานอะไรมันทำให้ ผมตั้งข้อสังเกต แล้วตอนนี้เนี่ยช่างเนี่ยนะครับที่อยู่ในโรงไฟฟ้านั้นแล้ว มีการพูดคุยมีการตรวจสอบข้อมูลแล้วน่าจะมีการสัมผัสกับเจ้าวัตถุซีเซียมเนี่ยก่อนที่มันจะยังไม่หายไปเนี่ยตอนนี้ถูกนำเข้าตรวจเรื่องสารกัมมันตภาพรังสีในร่างกายหมดแล้วนะฮะอันนี้เรื่องใหญ่รัฐบาลอย่านิ่งนอนใจนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็อย่านิ่งนอนใจนะครับก็ผมคิดว่าพลังงานปรมาณูเพื่อสันติเองเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะเพราะว่าถึงขนาดส่งคนระดับเลขาซึ่งเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในองค์กรลงไปในพื้นที่นะครับก็ต้องดูกันว่าเรื่องนี้จะจบและคลี่คลายกันอย่างไรนั่นก็คือเรื่องเจ้าซีเซียม137หายไปนะครับ มาดูความคืบหน้านะครับหลังจากที่ พันตำรวจโทสังกัดกองกำกับการตำรวจสันติบาลนะครับได้ เกิดเหตุคลุ้มคลั่งแล้วก็ใช้อาวุธปืนกราดยิงจนเจ้าที่ตำรวจนะครับหน่วยหรินทราช26แล้วก็ หน่วยคอมมานโดต้องตัดสินใจใช้กำลังเข้าชาร์จหลังจากปิดล้อมไว้24 ชั่วโมงกว่านะครับก็คือเกิน1วันนะเกินกว่า24ชั่วโมงนะครับแล้วในช่วงของการเข้าบุกชาร์จเพื่อจะนำตัวไปรักษานั้นเนี่ย นะครับก็เกิดเหตุจนทำให้พันตำรวจโทผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับ บาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล เมื่อวานล่าสุด เขาเข้าไปตรวจสอบ นะครับบ้านพัก ของพันตำรวจโทผู้ก่อเหตุเนี่ยปรากฏว่าไปเจอกัญชาอัดแท่ง นะครับอยู่ในขวด แล้วก็หลังบ้านก็ปลูกไว้อีกหลายต้นเลย นะครับ ซึ่งมันไปสอดคล้องกับแพทย์ที่เขาผ่าชันสูตรศพเขาบอกว่าตรวจพบนะครับ สารเสพติดประเภทกัญชา ซึ่ง อาจจะนำไปสู่อาการคลุ้มคลั่ง นะครับแพทย์ที่ผ่าชันสูตรพลิกศพเนี่ยเขาตรวจสอบเบื้องต้นเขาบอกว่าพบสาร เสพติดประเภทกัญชาอยู่ในร่างกายและอาจจะนำไปสู่ภาวะคลุ้มคลั่ง ของพันตำรวจโทท่านนี้ ก็ปรากฏว่านะครับคุณสุประชัยใจสมุทรสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย แล้วก็เป็นนายทะเบียนของพรรคภูมิใจไทยก็ออกมาโพสต์ข้อความว่าอย่ากล่าวหากัญชาว่าเป็นวัตถุออกฤทธิ์ที่นำไปสู่เรื่องของการคลุ้มคลั่งนะครับอยากให้แยกแยะ นะครับประโยชน์กัญชา กับ โทษที่มันเกิดขึ้นแล้วการที่ไปตรวจเจอกัญชาและไปเจอบ้องกัญชาที่บ้านพักของนายตำรวจท่านนี้ก็ใช่ว่านายตำรวจท่านนี้ จะเสพกัญชา จนเกิดภาวะคลุ้มคลั่งพร้อมกับ อ้างรายงานทางการแพทย์ว่ากัญชาเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เป็นสารที่ ก่อภาวะ คลุ้มคลั่ง แล้วก็บอกว่า นะครับ พันตำรวจโทท่านนี้เป็นผู้ป่วยจิตเวช อาจจะสรรหา นะครับสารต่างๆยาต่างๆมาเสพก็ได้ จนล่าสุดอีกเหมือนกัน นะครับทางด้านของ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สมิท ศรีสน กรรมการแพทยสภาและนายกสภาแพทย์นิติเวช แห่งประเทศไทยก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่ากัญชาตัวเดียวที่ทำให้เกิดอาการทางจิตเวชและโรคซึมเศร้า พร้อมระบุรายงานวิจัยที่มีคุณภาพหลายชิ้นที่ยืนยันว่า สารเสพติดกัญชา มีฤทธิ์ที่จะนำไปก่อให้เกิดจะนำไปก่อทำให้เกิดความคลุ้มคลั่งและโรคซึมเศร้าได้ แล้วก็โพสต์ปิดท้ายไว้อย่างนี้ครับหยุดกล่าวหาว่ากัญชาไม่เกี่ยวกับอาการจิตเวช ก็เป็นการโพสต์แก้รำกันนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องดูกันต่อไปทางด้านของผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าผลการผ่าชันสูตรศพเนี่ย ที่จะออกมาอย่างละเอียดและสามารถอธิบายกับสังคมได้ว่าเกิดจากอะไร นะครับที่ทำให้เกิดภาวะคลุ้มคลั่ง ก็ต้องรออีก3วัน ส่วนสาเหตุการตายนั้นก็มาจากเลือดออกในช่องท้อง แล้วก็ ตอบข้อสงสัยว่าใน พันตำรวจโทผู้ก่อเหตุเนี่ยเกิดจาก การเสียชีวิตเกิดจากการชาร์จเข้าไปของหน่วยหรินทราช26แล้วก็หน่วยคอมมานโดหรือไม่เนี่ยปรากฏว่าไม่นะครับผ่าในส่วนของชันสูตรแล้วเนี่ย วิถีกระสุนที่บอกว่าโดนยิงเข้าที่หัวเนี่ยไม่มีนะครับก็มีอยู่3จุดก็ที่ร่างกายแล้วก็ที่แขนนะฮะ อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปแล้วก็เรื่องนี้เรื่องใหญ่เหมือนกันเรื่องกัญชาเนี่ยเพราะมันยังไม่สามารถที่จะทำความเข้าใจกันได้อย่างถ่องแท้ คือต้องย้อนกลับไปนะครับตอนที่สวสมชายแสวงการขอแก้ นะครับเรื่องกฎหมายเนี่ยแก้เพื่อเสรีทางการแพทย์ แก้เพื่อเสรีทางการแพทย์แต่ไม่รู้ว่า มันมีอุปสรรคมันมีช่องโหว่หรือ มันมีอะไรที่ ประมาทเลินเล่อในกระบวนการในการเสนอกฎหมายเข้าสภาหรือเปล่า นะครับกลับกลายเป็นว่าช่วงนี้ ช่องว่างทางกฎหมายมันทำให้มีกัญชาเสรี แล้วก็มีการขาย นะครับ กันอย่างโจ่งแจ้งหลายคนบอกมันมีการออกกฎกระทรวงมีการออกนู่นออกนี่มาอุดรอยรั่วแล้วนะครับแต่ก็ต้องไปดูที่ว่ากระบวนการในการกำกับดูแลนั่นก็คือกระบวนการในการกวดขันจับกุมเนี่ย มันมีประสิทธิภาพหรือเปล่าหรือจับกุมได้แล้วมันมีอะไรนะครับที่ทำให้มันเกิดช่องโหว่ทำให้กัญชายังมีขายอย่างโจ่งแจ้งอยู่ในปัจจุบันอันนี้ว่าด้วยเรื่องของสารวัตร นะครับพันตำรวจโทสังกัดกองกำกับการตำรวจสันติบาลที่ก่อเหตุนะครับกราดยิงจากภาวะป่วยจิตเวชแล้วก็คลุ้มคลั่งขึ้นมารวมมาถึงเรื่องของกัญชา ไปอีกเรื่องนึงครับเป็นเรื่องเศร้ามากนะครับแล้วก็ เป็นเรื่องที่อันตรายสำหรับคนในครอบครัว นั่นก็คือมี ข่าว นะครับมีข่าวเรื่องของ ครอบครัวหนึ่ง เรื่องนี้ เกิดอยู่ในพื้นที่อำเภอหนองจอกประทานโทษเขตหนองจอก จังหวัดกรุงเทพมหานครเรื่องนี้ทางสถานีตำรวจนครบาลหนองจอก นะครับบอกว่ามีในส่วนของเจ้าที่กระทรวง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับแล้วก็ ในส่วนของนายกัน จอมพลังแล้วก็บ้านพักเจ้าหน้าที่ เด็กและครอบครัวของกรุงเทพมหานครได้พานางสาวเออายุ17ปี นะครับเข้าแจ้งความ ว่าถูกพี่ชายอายุ19ปีเนี่ยข่มขืนมา ในช่วง3ปีที่ผ่านมา แล้วก็นางสาวเอนำเรื่องนี้ไป บอกพ่อแม่ พ่อแม่ซึ่งเป็นพ่อแท้ๆของนางสาวเอ แล้วก็ เป็นพ่อของพี่ชาย ที่ข่มขืนเธอมาตลอด3ปีเนี่ยบอกว่าเอาเรื่องนี้มาพูดทำไม มันจะสร้างความเสียหายและอับอายกับครอบครัวเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวใจพี่ชายไปขอโทษ แล้วก็เลิกกันไป นางสาวเอรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยก็เลยไป ร้องขอความช่วยเหลือจากนายกันจอมพลังนะครับนายกันจอมพลังก็ แจ้งไปขอความช่วยเหลือจากกระทรวง นะครับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์ก็ประสานมาที่บ้านพัก นะครับเด็กและครอบครัวของกรุงเทพมหานครไปนำตัวเด็กหญิงเอออกมาแล้วก็ไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลหนองจอกแล้วตอนนี้เนี่ยนางสาวเออยู่ในการดูแลของ เจ้าหน้าที่บ้านพัก นะครับไป ถูกแยกมาจากครอบครัวแล้วไปพักอยู่ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวของกรุงเทพมหานครโอ้อ่านข่าวนี้แล้วเศร้านะท่านผู้ฟังนะ มันไม่รู้จะพูดยังไงแม้แต่ในครอบครัวซึ่งมันควรจะมีความรักความปลอดภัยให้กับ สมาชิกในครอบครัวเนี่ยแต่มันไม่รู้ที่มันเกิดอะไรขึ้นในสังคมนี้แล้วเราจะได้ยินข่าวแบบนี้กันบ่อยมากนี่ที่มันเป็นข่าวออกมานะครับ มันเป็นข่าวกันออกมาทำไมที่ไม่เป็นข่าวผมก็ว่าอีกเยอะ แล้วก็เรื่องนี้ฝากเตือนไปยังเพื่อนร่วมวิชาชีพสื่อมวลชนของผมด้วยนะครับการนำเสนอ เรื่องราวข่าวแบบนี้ต้องระมัดระวังเพราะไม่งั้นจะกลายเป็นการกระทำซ้ำ ต่อนางสาวเอเข้าไปอีกนะครับ จะกลายเป็นการกระทำซ้ำแล้วก็ถ้ามีการจะต้องเสนอภาพข่าวหรืออะไรเนี่ยนะครับก็ต้องเบลอกันให้ชัดนะครับเบลอภาพหรือไม่จำเป็นต้องเสนอ ภาพถ่ายของนางสาวเอก็ได้นะครับไปถ่ายภาพสอนสถานีตำรวจนครบาลหนองจอกมาเป็นภาพประกอบข่าวก็ได้ฮะมันต้องระมัดระวังเรื่องนี้ละเอียดอ่อนทั้งในเรื่องของจริยธรรมของสื่อเองเรื่องของกฎหมายละเมิดเด็ก เองนะครับเพราะนางสาวเอแค่อายุ17นะครับแล้วก็ อย่าไปทำร้ายเธอ อีกรอบด้วยการนำเสนอข่าวโดยที่ไม่รับผิดชอบของพวกเรานะครับ อีกข่าวหนึ่งที่จะพากันไป ติดตามนั่นก็คือเรื่องของกินน้ำใบกระท่อม เรื่องนี้มาจาก โรงพยาบาลตำรวจ เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ ก็คือว่าทางโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเขาได้ รักษาคนไข้คนหนึ่ง ในภาพข่าวที่ผมดูเนี่ยโอ้โหผ่าแผลผ่าช่องท้องเนี่ยยาวเลยนะ เขาบอกคนไข้รายนี้เนี่ย ป่วยเป็นโรคลำไส้อุดตัน แพทย์เขาก็ถามว่าทำไมป่วยเป็นโรคนี้เพราะว่า เข้าสู่กระบวนการรักษารู้ว่าเป็นลำไส้อุดตันก็ทำการผ่าตัดช่วยเหลือโดยด่วนเลยเพราะว่าถ้าผ่าช้ากว่านี้จะถึงแก่เสียชีวิต คนไข้บอกกับแพทย์แบบนี้ครับท่านผู้ฟังครับ คนไข้บอกว่าโอ้น่าจะมาจากผมกินน้ำใบกระท่อมเยอะเพราะผมกินแทนน้ำเลย น้ำใบกระท่อมนี่เราก็ไม่รู้ว่าเอามาคั้นกินสดๆหรือว่าต้ม มันมีตะกอนไง คนที่นิยมชมชอบเสพใบกระท่อมหรือเคี้ยวใบกระท่อมคงจะรู้ดีว่า เวลาเคี้ยวใบกระท่อมเนี่ยนะครับกินใบกระท่อมมันต้องเคี้ยวให้แหลกจะกินใบอันนี้ไม่เคยกินนะโดยสัตว์จริงแต่เห็นพวกเพื่อนๆเขากินกันเนี่ย นะครับ ก็จะต้องเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วกลืนลงไปก็อาจจะเกิดไปหมักหมมในลำไส้ นะทำให้เกิดภาวะไส้เน่าก็ได้หรือการกินน้ำใบกระท่อมแบบเอามาแบบขยี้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 นะครับแล้วก็ใส่แก้ว นะครับ แล้วก็ขยำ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 แล้วก็ซดเนี่ย ตะกอนจากใบไม้ไง หรือตอนที่เอาไปต้มเนี่ยมันก็มีตะกอนก็กินเข้าไปเนี่ยก็ปรากฏว่าลำไส้ อุดตันและเน่า แพทย์ทำการผ่าตัดช่วยชีวิตได้ทัน คนไข้ก็บอกงั้นฝากเตือนในส่วนของคนที่นิยมชมชอบกินใบกระท่อมและน้ำกระท่อมด้วยแล้วกันนะครับถ้าเลือกได้ก็เลือกถ้าเลือกไม่ได้ก็ต้องเลือกที่มันสะอาดอ่ะก็ฝากเตือนมาอย่างนี้นะผมก็นำมาเสนอต่อเพราะตอนนี้เห็นใบกระท่อมขายเกลอเลยนะครับขายพอๆกับแผงลอตเตอรี่เลยนะครับเอาละครับช่วงนี้คงจะต้องพักกันแค่นี้แล้วช่วงหน้ามาว่ากันต่อนะครับ พักกันสักครู่ครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus